นี้มนุษย์แวะไปที่ร้าน Levi's ที่เมือง Bergen Norway มาแล้วก็ได้ของมานะคะ เดี๋ยวเรามา unpacking กันได้มานี่ ได้มาแค่สองชิ้นค่ะ แต่ว่าถุงใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลกลับมาทักทายกันอีกแล้ว พร้อมกับทาดา unpacking ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ วันนี้มนุษย์แวะไปที่ร้าน Levi's ที่เมือง Bergen Norway มาแล้วก็ได้ของมานะคะ เดี๋ยวเรามา unpacking กัน ไม่รู้จะไม่บอกนะว่าได้อะไรมาในถุงนี้ แต่ตัวนี้เพื่อนๆก็เห็นแล้วแหละว่าไม่รู้ได้เสื้อโค้ทของลีวายมานะคะ จะบอกว่าเหมือนเดิมเลยค่ะแม่นุชคือสวยป้ายแดงนะคะ เห็นป้ายแดงแล้วก็มีแรงแวะเข้าไปรื้อนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันว่าแม่นุชได้อะไรมานะคะ unpacking แล้วก็จะ try on สำหรับเอ่อเสื้อผ้าที่ได้มาวันนี้นะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ รอดูค่ะ ค่ะทีนี้นะคะก็มาดูกันเลยว่าแม่นุชได้อะไรมาบ้าง ราคาจะดีงามแค่ไหนนะคะแม่นุชได้เสื้อโค้ทตัวยาวแบบนี้มานะคะ เป็นสีน้ำเงินเข้มๆหรือว่าเขาเรียกกันว่าสีกรมท่านะคะน้ำเงินเข้มเลยเป็นเอ่อเสื้อโค้ทตัวยาวสำหรับใส่ช่วงปลายปลาย summer ที่จะเข้า autumn หรือว่าเข้าใบไม้ร่วงนะคะที่เป็นเสื้อที่ไม่หนาเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะมีนี่ เป็นสายเป็นเชือกผูกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากการรีวิวราคาอะไรยังไงเดี๋ยวแม่นุชจะ try on ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ได้มาตอนที่เขาลดนี่เลยค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแม่นุชลองไซส์ เอ็กซ์ เอส แต่รู้สึกว่าจะยังใหญ่อยู่ตัวนี้นะคะ ลีวายที่แม่นุชได้มาตัวนี้ที่ไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส นะคะ เพราะว่าเขาจะทำไซส์มาค่อนข้างจะใหญ่นะคะนี่แม่นุชให้ดูเลยนะคะแม่นุชสูงที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะก็เลยได้ตัวนี้มาคือไปลองแล้วคือแบบ เฮ้ยมันใช่นะคะสำหรับแม่นุชคือบางทีน่ะเราซื้อเสื้อผ้าที่นอร์เวย์ที่ยุโรปนะคะบางครั้งอาจจะต้อง ลองเพราะว่าถึงจะเป็นไซส์ที่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส แต่คือก็จะดู oversize นิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน สำหรับเสื้อลีวายตัวนี้นะคะเสื้อโค้ทตัวนี้เป็นเสื้อที่ทำมาจาก Made in India นะคะเขาชื่อว่ารุ่น Oversize Fit นะคะขนาดเป็น เอ็กซ์ เอส ก็ยังถือว่าตัวค่อนข้างจะโคร่งก็เหมือนแบบแนว Oversize ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ใส่หลวมๆอะไรประมาณนี้นะคะข้างหลังค่ะก็จะเป็นแบบนี้เป็นเสื้ออะไรนะไม่รู้ชอบเรียกมันว่าเสื้อทรงจิ้งหรีด <laughs> จิ้งหรีดที่ยังไม่โตเต็มที่มันก็จะมีเหมือนปีกๆอะไรตรงนี้นะคะแล้วก็จะเป็นนี่ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมีเหมือนเชือกที่ใส่แล้วเราก็ผูกแล้วก็จะมี กระดุมนะคะเป็นสีกรมท่าไม่รู้จะบอกว่าตอนที่ราคายังไม่ลดเนี่ยคือแอบแรงอยู่นะสำหรับเสื้อโค้ทตัวนี้นะคะราคาของเขาราคาเต็มนะคะไม่รู้บอกราคาเต็มก่อนเดี๋ยวหลังจากที่บอกราคาเต็มเราจะบอกราคาตอนที่เขาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้คือราคาเต็มนะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า โครนนะคะหนึ่ง Norwegian Kroner อยู่ที่ราวๆ สามจุดสี่ ไทยบาทก็ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะคะราคาเต็มราคาเต็ม ครึ่งหมื่นกว่าๆเลยนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แพงอยู่แต่ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่ไม่รีบค่ะเวลาซื้อของไปเห็นก็จะดูไว้ก่อนถ้าเขายังอยู่ก็คือของนั้นมันใช่สำหรับเราอะไรประมาณนี้นะคะไม่รู้ได้มาตอนที่เขาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่เลยเห็นไหมเอ่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าร้อยสิบ โครนนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทนะคะนี่ซื้อมาหนึ่งตัวแบบนี้ก็ใส่ได้นานใส่ได้แบบ คุ้มค่าเลยเนี่ยไม่รู้จะบอกว่าใส่ทีแบบคือลืมเลยแล้วเป็นเสื้อโค้ทประมาณเนี้ยเขาจะใส่ได้สำหรับแบบ เป็น summer ที่วันไหนที่อากาศเย็นๆหน่อยก็ใส่ได้ถือว่าไม่ดูเหมือนแบบเราเอาเสื้อผ้าหน้าหนาวมาใส่ summer เพื่อนเข้าใจไหมมันจะเป็นช่วงแบบ อะไรอะ summer ที่กำลังจะเข้า autumn ที่อุณหภูมิมันเริ่ม down down ลงมานิดนึงเราก็จะใส่เจ้าเสื้อตัวนี้ได้นะคะแม่นุชมีตัวหนึ่งแต่ซื้อมาที่ไซส์ S คือถือว่ามันใหญ่มากแม่นุชมีตัวสี สีครีมแบบนี้นะคะของ Levi's เหมือนกัน เดี๋ยวชิ้นต่อมามาดูว่าแม่นุชได้อะไรนะคะจากเสื้อโค้ทเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปถ่าย Try on กันเนี่ยได้มานี่ได้มาแค่สองชิ้นค่ะแต่ว่าถุงใหญ่เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกัน แน่นอนที่สุดนะคะเมื่อพูดถึง ลีวายก็จะต้องเป็น กางเกงยีนนะคะเป็นเดนิมอะไรประมาณนี้นะคะแม่นุชได้มาไซส์ ยี่สิบห้า ยาว สามสิบเอ็ด นะคะเป็นกางเกง ลีวายเป็นเอ่อ baggy boot cut เนี่ยสำหรับทรงเขานี่แบบนี้ ขาดนิดนึงอะไรประมาณนี้ลูกสาวชอบบอกว่ามาม่าทำไมเธอใส่กางเกงขาดป๊าป๊าพาไปซื้อใหม่ทีอะไรประมาณนี้จริงๆมันคือดีไซน์อะเนาะเด็กๆไม่เข้าใจเนี่ยก็จะเป็นทรงมาประมาณเนี้ยขาดตรงเข่านิดนึงสำหรับรุ่นนี้นะคะกระดุมของเขาจะเป็น เอ่อแบบนี้ค่ะเป็นกระดุมแนวแนวสนิมสนิมทองแดงนิดนึงอะไรประมาณนี้นะคะเป็นรุ่น Baggy Boot นะคะ เอวไซส์ยี่สิบห้าแม่ภูมิใจมากจ้ะแม่นุชน่าจากน้ำหนัก แปดสิบ ค่ะเพื่อนๆลดลงมาแล้วใส่กางเกง ยี่สิบห้า ได้จาก สามสิบ อ่ะ คือแบบคือมันรู้สึกดีอะนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ข้างหลังเขาก็จะมีบอกไซส์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากางเกงยีนลีวายตัวนี้นะคะทำมาจากที่ไหนนะคะ เออหาเจอไหม <laughs> Made in กัมพูชานะคะก็ทำมาจากประเทศเพื่อนบ้านของเรานั่นเอง เสื้อโค้ทนะคะทำมาจากอินเดียจ้า แล้วกางเกงยีนทำมาจาก กัมพูชานะคะนี่เลย ข้างหลังนะคะก็จะเป็นป้ายที่เป็นป้ายหนังแบบนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่า ลดอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูราคาเต็มของกางเกงยีนตัวนี้กันนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า โครนนะคะหรือว่า สี่พันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะ ราคาเต็มก็แอบแรงอยู่แต่ว่าดิฉันนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ สวยป้ายแดงนะคะไม่ใช่สวยแพงนะคะสวยราคาประหยัดสวยลดราคาลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะเหลืออยู่ที่ สี่พันสามร้อย ไม่ใช่ สี่ สี่ร้อยสามสิบห้า โครนนี่ แล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบห้า โครนคิดเป็นเงินไทยบาทก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะข้างหลังก็จะมีป้ายตรงนี้บอกว่า ลีวาย ซิปของเขาก็จะเป็น ทองแดงทองแดงนะคะบางรุ่นจะเป็นกระดุมเงินแต่ว่ารุ่นนี้กระดุมจะเป็นทองแดงแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่นุชจะไป try on ให้เพื่อนๆได้ดูกันอ๋อเดี๋ยวสิ บอกลดราคาไปแล้วบอกไปแล้วเนาะเห็นไหมหลงหลงลืมลืมนะคะนี่เลยประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไป try on แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะแม่นุชจะหาไปหาเสื้อที่ใส่แล้วก็ mix and match มานะคะตรงนี้ก็จะมีบอกว่า ยี่สิบห้า นี่คือ เอว นะคะแล้วก็ยาวที่ สามสิบเอ็ด เซนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า try on หรือว่าลองออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะบอกราคาบอกอะไรไปแล้วก็แน่นอนที่สุดว่าขั้นตอนของการ try on นี่ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะนี่แจ็คเก็ตแล้วก็กางเกงยีนค่ะสองชิ้นนี้นะคะแม่นุชหมดไปที่ เก้าร้อยสี่สิบหก โครนนะคะหรือว่า สามพันสองร้อยสิบแปด บาทก็ถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่ากางเกงยีนมันก็เป็นอะไรที่ never die นะคะใส่ได้ตลอดเสื้อตัวนี้ก็เช่นกันเพียงแค่ว่าเราเอามา mix and match นั่นเองค่ะเดี๋ยวรอดูค่ะเดี๋ยววันนี้จะไป try on นะจ๊ะ มาแล้วนะคะไป try on มาเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่าไซส์ ยี่สิบห้า ก็จะค่อนข้างยังใหญ่อยู่นะ แต่มันก็คือโอเคก็คือใส่แล้วหายใจได้อะไรประมาณนี้นะคะ นี่แม่นุชให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเนี่ย นี่ ใส่กับรองเท้าบูทที่มีส้นนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็คือจะโอเคเลย ทีนี้ก็ ใส่เสื้อโค้ทเนี่ยตัวนี้เข้าไปค่ะ นี่ อันนี้ไม่รู้จะบอกว่าไซส์ เอ็กซ์ เอส นะคะ แต่ก็ยังเป็นไซส์ที่ ค่อนข้างเหมือนเขาบอกนั่นแหละว่าเป็นเอ่อเป็น oversize fit นะคะนี่ ก็จะมีจะติดกระดุมก็ได้หรือไม่ติดก็ได้นะคะ นี่ประมาณอย่างนี้ มาเขาจะเป็นเข็มขัดแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเข็มขัดแบบนี้โดยมากแล้ว เขาจะไม่ค่อยคาดนะคะเขาจะผูกแบบ ผูกแบบเก๋ๆผูกแบบชิคๆเอามาแบบนี้นะ แล้วก็ ผูกดึงขึ้นมาอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างแม่นุช try on ให้ดูนะคะข้างหลังที่แม่นุชจะบอกว่ามันเหมือน <laughs> อะไรนะ ปีกจิ้งหรีดค่ะ ปีกจิ้งหรีดที่ยังไม่โตเต็มที่นะคะ ก็จะมีปีกออกมาประมาณนี้ ก็จะเป็นสีกรมท่าหรือว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้นะคะ ก็ไปหาเสื้อที่ใส่ข้างในนะคะ อันนี้แม่นุชเป็นใส่เป็น bodysuit สีขาวแบบนี้ก็ได้แล้วสำหรับวันที่ จะออกไปข้างนอกก็ดีเลยนะคะสำหรับลุคนี้แม่นุชว่าโอเค ผ่านสำหรับวันที่ไม่ได้หนาวมากอะไรมากมายนะคะสำหรับ outfit style สำหรับสาวๆวัยสี่สิบบวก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 ไปสามบวกนะคะยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมที่จะติดตามกันนะคะว่าคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยไม่รู้จะพาไปช้อปปิ้งอะไรที่ราคาดีๆ หรือว่าจะเป็นเอ่อสไตล์แบบไหนที่จะเอามาแต่งตัวเอามา mix and match นะคะบางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้ของอะไรที่มันแพงเสมอไปนะ อาศัยว่าแต่งหน้าแต่งตัวสำหรับบางคนนะคะก็อาจจะบอกว่าเออมันไม่ได้สำคัญก็อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะคะเรื่องของแฟชั่นแม่นุชว่าไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกต้องรอติดตามกันเนี่ยว่าแม่นุชจะพาไปไหนสำหรับ outfit ของลีวายวันนี้ค่ะนี่เลยนะคะเดี๋ยวต้องรอดูคลิปสั้นนะคะแม่นุชจะถ่ายให้ดูแบบ close up มากกว่านี้นะคะสำหรับวันนี้ยังไงแม่นุชก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับทางคุณแม่ขาเพจแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลต้องรอติดตามคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้แม่นุชก็จะบอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมจากเพื่อนๆนะคะไปแล้วจ้า บาย